อยากรู้เรื่องแซ่บๆไหมคะ ไปกดติดตามที่ YouTube วันบันเทิงนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
หนูไม่เคยถูกไลค์ถึงล้านเหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกขอบคุณนะคะ อย่าอย่าไปกดออก อย่าไปกดออกนะคะ
ต้องส่งให้ดูก่อนไหมหรือว่า
ลงเลย ไม่บอก เขาพูดถึงไม้เรียวอยู่นะคะ อืมแต่หนูว่ามันไม่เซ็กซี่ป่ะไม่เห็นอะไรเลยอะไปทะเลใช่ป่ะคะ
เป็นบิกินี่แบบ
โอ
เต็มที่มากเลยนะฮะ
้
ไลค์คือพุ่งเป็น
ทริปนี้
โห
ล้านเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจขอบคุณที่กดไลค์ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ มีวันเดียวค่ะ ที่พักก็เลยได้ไปเที่ยวค่ะ ก็เลยแบบ เออเออเที่ยววันเดียวก็ยังดี
มันเป็น เป็นทริปอะไรฮะทำไมถึง
เป็นทริปแบบว่าคือใหม่
ปล่อยของมาก
ที่ไปของเหรอ
ไปท้องอะค่ะ คือไปพักผ่อนเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยก็ไปกับเพื่อนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่านั้นเลย เพราะว่าทำงานเจ็ดวัน ก็เลยล็อกไว้วันหนึ่งขอพี่ก้าวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไป
ย้อนกลับไปชุดนั้นคือเราตั้งใจ ซื้อเลยหรือว่า
คนบอกว่าโอ้โหมัน
มันติดกระเป๋ามา
เฮ้ย <laughs> ติดกระเป๋าไม่ได้ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจซื้อค่ะ เพราะว่าเออก็ก็เตรียมไปชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูว่ามันไม่เซ็กซี่ป่ะไม่เห็นอะไรเลยอะ
มันแซ่บมากเลยนะ
อ๋อมันก็แบบว่าเออเออไปตะข่าย
เริ่มไม่เห็นคนแซวหันหลังไง ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไร
ใส่ยากไหมอ่ะเพราะไม่มีใครกล้าใส่แล้วเออ
มันต้องพันหลายรอบมา มีคนมัดให้หรือเปล่า
<laughs> มีค่ะ มีค่ะ คุณคุณคุณแม่เนี่ยแหละค่ะทำให้
อืม
ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะ
เราคิดไหม ว่าแบบกระแสมันจะดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดค่ะ ไม่คิด แต่ก็ ค่ะ ไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ไปพักผ่อน อืมแล้วถ่ายรูปสวยๆ มีเพื่อนมีพี่ที่ถ่ายรูปเก่งๆ ไปด้วยกันก็พี่ๆเขาก็ถ่ายรูปให้ อืม
เอวสับมาก
ไม่ตก
ขาแมวขาแมว
เหรอ
โอ้
ไม่ใช่หรอก
ขาแมวขาแมว ปกติยี่สิบสี่ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเขมวได้เท่าไหร่
ขาแมวก็จะเข้าไปอีกนิดนึง
เออยี่สิบ
<laughs> หนูไม่เคยถูกไลค์ถึงล้านเหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกขอบคุณนะคะ อย่าอย่าไปกดออก อย่าไปกดออกนะคะ
เดือนหน้าเดือนหน้าต้องไปอีกเสียอย่างนั้น
ไปทุกวันเลยค่ะถ้ารู้อย่างนี้เราเราเล่นเราเล่น <laughs> หนูว่านานๆทีดีกว่าค่ะ แต่ก็เอาเป็นแค่ว่าเรามีเวลาไปพักผ่อนแล้ว ถ้าเราได้ได้ถ่ายรูปสวยๆเอามาแชร์กันอะไรเงี้ย แต่ก็ติดใจไหมไม่ไม่ถึงขั้นติดใจอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะอืม
แต่มันทำให้กด
ลุงลุงว่าไงบ้าง
ครับ
อืมเต๋อว่าไงบ้าง
ลุงว่าไงบ้าง
บอกก่อนลงไหมหรือว่าเห็นพร้อมกันเลยต้องส่งให้ดูไหมหรือยังไง
ต้องส่งให้ดูก่อนไหมหรือว่า
ลงเลย ไม่บอก
แล้วลงแล้วเขาว่าไงบ้าง
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ลงไปเลย เขาพูดถึงไม้เรียวอยู่นะคะ อืมใช่
แสดงว่าลุงห่วงเหรอครับ
<laughs> ลุงก็บอกไม้เรียวค่ะ ไม้เรียวเดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวหนูเอาไปฝาก
แล้วโดนลุงตียังครับ
<laughs> ยังค่ะยังไม่กล้าหรอกค่ะ <laughs> เราก็ดูแบบ ตามใจใหม่ทุกอย่างอะค่ะ เรื่องเสื้อผ้าเพราะว่าใหม่ก็จะแบบคือถ้ามันน่าเกลียดใหม่ไม่กล้าลงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์พร้อมกับทุกคน
ใช่ใช่ทุกคนได้ดูพร้อมกันหมดเลยค่ะ ไม่ไม่มีใครพิเศษได้ดูก่อนแน่นอน ตัดสินใจนานไหมหรอคะ อืมไม่นานมากค่ะ คือมันเป็นกล้องที่เราเซลฟี่แล้วพอเราเซลฟี่แล้วอุ้ยชอบแล้วก็ลงเลย ใช่ใช่
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวหนูเอามาให้พี่
ออกอากงออกอาการหึงอะไรอย่างเงี้ยห่วงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็แค่แซวเล่นๆอย่างนั้นนะคะเล่นๆอืม <laughs> พี่เต๋อก็เขาไม่ค่อยออกอาการนะก็คงเก็บอาการเก่งค่ะ
แล้ว
ต้องไปถามเขาว่าเขารู้สึกยังไง แต่กับใหม่เขาก็จะแบบแกล้งๆเล่นแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อืม ถ้าเกิดพี่ไปถามเขาแล้วเขาบอกห้ามใส่ชุดว่ายน้ำอีกทำไงอ่ะเราเราก็จะไม่ใส่หรอ
ใส่
อ้าว
<laughs>
อืม
ใช่ค่ะต้องเป็นต้องยอมผู้หญิงทุกอย่างค่ะ อืม
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเห็นพี่เต๋อไปแบบนั่งเฝ้าที่กอง
น้องไม่มีเวลาเลย น้องแบบถ่ายละครสองเรื่องค่ะ
อืม
แล้วก็มีแบบพวก
ค่ะ
โฆษณาอะไรเงี้ยที่ไปต้องรับผิดชอบ ก็จะแบบ เจอกันก็คือ ถ้าพี่ก็คือพี่ก็เจ็ดวันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ จะแวบมากองเจอกันแค่นั้นนะคะ
เขา
อืม
แล้วก็
ก็เลยมาหาที่กอง
ก็เออใช่ค่ะ
คิดถึงเงี้ย
พอพี่เต๋อคงคิดถึงไม่ไหวอย่างงี้
<laughs> มันลำบาก คือเราไม่ได้เจอกันเลยอะค่ะอืมมันไม่ค่อยมีเวลาแบบ
อืม
วันนี้ว่างแล้วว่างตรงกันไม่มีเลย
อืมอืม
ใช่
อันนี้เป็นอารมณ์แบบขอเห็นหน้านิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ประมาณนั้นนะคะใช่คือแบบถ้าว่างก็แวะมาเจอกัน
<laughs>
เพราะว่าไม่มีวันว่างตรงกันเลย
อืม
อืม
แต่มาถึงเขาก็ดูแลเราดีเนาะดูใกล้ชิดมานวดให้มาอะไรอย่างงี้ด้วย
<laughs> ใช่ ตลกดีเขานวดไม่เป็นค่ะที่จริงแล้วอ่ะอันนั้นคือเจ็บ ที่จับนั่นคือเจ็บอยู่
อืม
ไม่ได้ช่วยเลย
<laughs> ก็คือช่วยช่วยมากแต่ว่าเหมือนกำลังเรียนรู้อยู่ว่านวดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปฝึกนวดให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะต้องฝึก
เออ เออเออเอออ่ะ